สวัสดีค่ะ แม่เพนกลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้งนะคะ ของวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 เนาะ แม่เพนจะพา FC ทางช่องมาสรุปเอาแนวทางลาวพัฒนาเนาะ ของทุกสำนักที่ยังบ่ทันได้ลงคลิปให้นะคะ ก็จะมีของหมอดูเลขเด็ดลุงโชคดี อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ แอดมารวย สุดใจพารวย น้องเพชรนำโชค ตาปากน้ำโพเขาฝากมานะคะ แปดสำนักบ่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งตัวจริงนำกันเนาะ ว่ามีจักสำนักแท้เนาะ แม่เพ็ญกะหลายสำนักหลาย แม่เพ็ญกะลืมคือกัน <laughs> อ่ะ มาเบิ่งค่ะ ผลลาวพัฒนางวดวันที่ 2 ที่ผ่านมานะคะ เลขหกตัวออกที่ 102 206 ห้าตัวออกที่ 02 206 สี่ตัว 2206 สามตัวบน 206 สองตัวบน 06 และสองตัวล่าง 22 นะคะ เฮามาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งของหมอดูเลขเด็ดนะคะ งวดที่แล้วหลุดนะคะ บ่เข้าเนาะ ทั้งบนและล่างนะคะ สุดใจพารวย หลุดเหมือนกันนะคะ วิ่งรูด 3 กับ 8 บ่มา เลขในชุดวินก็บ่มานะคะ บ่เข้า แม่หลิววิ่งรูด 6 กับ 9 มาที่ 6 จับคู่บ่เข้า แต่ว่าเลขในชุดวินมาด้วยกันก็คือ 06 บนนั่นเองนะคะ แอดมารวย 3 กับ 4 ก็หลุดนะคะ เขาฝากมา 2 กับ 3 มาที่ 22 ล่างนี่ค่ะ 22 ล่างนะคะ เข้าค่ะ ของตาปากน้ำโพ 6 กับ 9 มาที่ 6 บน แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ น้องเพชรนำโชค เด่น 2 รอง 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่นนี่ค่ะ เข้า 22 ตัววงกลมให้เลยเนาะค่ะ เข้าเด้อจ้ะ ลุงโชคดี หลักร้อยเข้าที่ 2 จับคู่บ่เข้า แต่ว่าเลขในตารางมาด้วยกันก็คือ 06 บนนะคะ นี่ค่ะ 206 นะคะ มาสามตัวเนาะค่ะ 206 นะคะ ได้แล้วค่ะ มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 4 วันนี้กันต่อเลยเนาะ วันนี้พ่อให้วิ่งรูดมาค่ะ พ่อหมอดูเลขเด็ด 4 เม็ดเดียวบนล่าง จับคู่ 34 54 84 นะคะ หมอดูเลขเด็ดให้มาวันนี้แค่สามชุดเองเนาะค่ะ 34 54 และ 84 นะคะ งวดที่แล้วหลุดนะคะ หลุดหลายงวดแล้วเด้อเนาะค่ะ สู้ๆ ไปนำกันค่ะ ทั้งผู้ให้และผู้รับนั่นแหละค่ะ เอฟซีจ้า แม่เพ็ญนี่ก็พอแฮงแล้วค่ะ วันนี้พ่อให้วิ่งรูดเด่นบนล่าง 4 เม็ดเดียว จับคู่ 3 4 5 4 8 4 นะคะ มาเอาของลุงโชคดีกันต่อนะคะ วันนี้ค่ะ ลุงโชคดีให้เลขในตารางมามี 3 4 5 0 8 1 2 นะคะ วันนี้บ่เห็นกากบาทให้เนาะ แม่เพ็ญก็บ่ได้เฮ็ดตามเพิ่นแล้ว วิ่งรูดบนล่างเด่น 0 รอง 1 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 02 03 80 05 14 15 85 84 แล้วก็เน้นวงกลมที่ 02 03 80 05 และ 85 ส่วนชุดกันมี 07 64 04 หลักร้อยงวดนี้มี 450 ชุด 3 ตัวบน 508 408 502 403 นะคะ ของลุงโชคดีงวดนี้เนาะ ยามใดเด้สิแตกสามตัวคือเก่าเด้เนาะ นะ สู้ๆ ไปนำกันนั่นล่ะ ผู้ใดก็อยากให้เข้าสามตัวเบิดนั่นแหละเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้ มันยากอยู่เด้อนะคะ ส่วนสิเข้าสามตัวตรงเนาะ งวดที่แล้วจับคู่ให้บ่เข้า เลขชุดในตารางมาสามตัวบนนะคะ 206 เลขหลักร้อยมาที่ 2 นะคะ ส่วนงวดนี้เลขในตารางมี 3 4 5 0 8 1 2 วิ่งรูดเด่น 0 รอง 1 จับคู่ชุดเน้นมี 02 03 80 05 85 ชุดรอง 14 15 85 07 64 และ 04 หลักร้อยมี 450 ชุด 3 ตัวบน 508 408 502 403 นะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ตรงกันที่ 84 นะคะ 54 มีบ่เนาะ ตรงกันที่ 84 ถ้าจับอยู่ในชุดนั้นก็จะมีเนาะ 54 34 เนาะ อยู่ในเลขในตารางเนาะ ก็ตรงกันอยู่นะคะ 4 จะมาบ่งวดนี้ งวดที่แล้วมี 2 2 อ๋อ น่าจะมีอยู่นะ ได้หรือยัง ไปต่อนะคะ มาต่อที่ของสุดใจพารวย วันนี้ค่ะ ลาวพัฒนาสุดใจพารวย วิ่งรูดเด่น 9 รอง 0 เลขชุดวินมี 789 012 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 70 71 72 80 81 82 90 91 92 เน้นที่ 90 91 92 นะคะ ชุด 3 ตัวบนมี 2 ชุดก็คือ 890 แล้วก็ 991 นะคะ ของสุดใจพารวย ส่วนงวดที่แล้วนะคะ สุดใจพารวยวิ่งรูดเด่น 3 รอง 8 หลุดทั้งตัววิ่งตัวรูดและตัวจับคู่และชุดวินก็หลุดนะคะ งวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 0 เลขชุดวินมี 7 8 9 0 1 2 จับคู่ชุด 2 ตัว 70 71 72 80 81 82 90 91 92 เน้นที่ 90 91 กับ 92 ชุด 3 ตัวบน 890 แล้วก็ 991 นะคะ สุดใจพารวยได้แล้วไปต่อที่ของแอดมารวย ส่วนของแอดมารวยงวดนี้วิ่งรูดบนล่างมาเด่น 9 รอง 6 จับคู่ชุด 2 ตัวก็จะมี 98 68 91 61 97 67 93 63 94 กับ 64 เนาะ แล้วก็เน้นไปที่ 98 กับ 97 นะคะ งวดนี้เด่นที่ 98 กับ 97 นะคะ เพิ่นบอกมาเนาะ งวดที่แล้วหลุดนะคะ วิ่งรูด 3 กับ 4 หลุดเหมือนกันเลยเนาะ งวดที่แล้วก็หลุดบ้างเข้าบ้างแต่ละสำนักเนาะ ส่วนงวดนี้ค่ะ วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 6 จับคู่ชุด 2 ตัว 98 68 91 61 97 67 93 63 94 64 เน้นที่ 98 กับ 97 นะคะ มาแคปหน้าจอเอาของสุดใจพารวยแล้วก็แอดมารวยกันเด้อจ้ะ ได้แล้วไปต่อเนาะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะ งวดนี้วิ่งรูดเด่น 4 รอง 3 นะคะ เด่นที่ 4 รอง 3 ค่ะ บนล่าง ชุด 3 ตัวบนมี 445 446 336 เนาะ มี 3 ชุด ชุด 2 ตัวบนล่างมี 45 46 36 44 แล้วก็ 33 นะคะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะ งวดที่แล้วแม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปให้เด้เนาะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์แม่นอยู่ เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้ช้าเนาะค่ะ แต่ว่าวิ่งรูดเข้าจับคู่บ่เข้านะคะ งวดที่แล้ว งวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 3 ชุด 3 ตัว 445 446 336 ชุด 2 ตัวบนล่างมี 45 46 36 44 แล้วก็ 33 มาต่อที่ของน้องเพชรนำโชค งวดนี้วิ่งรูดเด่น 2 เหมือนเดิมเนาะ รอง 3 กับ 4 จับคู่ชุดเน้น 21 20 22 26 ชุดรอง 31 30 32 36 40 41 42 46 แล้วก็ชุด 3 ตัวบนมี 9 1 มี 921 121 120 122 126 และก็ 111 นะคะ เบิ้ลเนาะ ส่วนงวดที่แล้วค่ะ ของน้องเพชรนำโชคเข้าชุดเน้นนะคะ ตัวเน้นวิ่งรูดก็มาตัวเน้น จับคู่ก็เข้าชุดเน้นที่วงกลมให้ 22 ล่างเนาะ สำหรับงวดนี้วิ่งรูดเด่น 2 เหมือนเดิมนะคะ รอง 3 กับ 4 เหมือนเดิมเลยเนาะ จับคู่เป็นชุดเน้น 21 20 22 26 ชุดรอง 31 30 32 36 40 41 42 46 ชุด 3 ตัวบน 921 121 120 122 แล้วก็ 126 111 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ แล้วก็ของน้องเพชรนำโชคนะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวยนะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาแม่ลิ้ววันนี้วิ่งรูดบนล่างมา 4 กับ 1 ชุดวินมี 1 4 5 6 8 9 ชุด 3 ตัวบน 491 249 แล้วก็ 091 ชุด 2 ตัวเน้นไปที่ 41 51 91 74 89 ชุดรอง 69 01 50 49 แล้วก็ 45 นะคะ ของแม่ลิ้วค่ะ ส่วนงวดที่แล้วของแม่จับคู่ให้บ่เข้า แต่ว่าเลขในชุดวินมาด้วยกันก็คือ 06 นั่นเองเนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็มาที่ 6 บนค่ะ FC จับคู่ใส่ที่แรกก็เข้าแล้วเนาะ 6006 นี่เนาะ แต่เพิ่นบ่จับคู่ให้ งวดนี้แม่ให้วิ่งรูดมา 4 กับ 1 บนล่าง ชุดวินมี 1 4 5 6 8 9 ชุด 3 ตัวบน 491 249 091 ชุดรอง 69 01 50 49 45 ค่ะ มาต่อที่ของเขาฝากมาค่ะ งวดนี้วิ่งรูดบนล่างมา 8 กับ 9 นะคะ ชุด 3 ตัวบน 984 แล้วก็ 895 ชุด 2 ตัวบนล่างมี 84 94 85 95 นะคะ ของเขาฝากมางวดที่แล้วเข้าเนาะ วิ่งรูด 2 กับ 3 มาที่ 2 ล่าง จับคู่เข้าที่ 22 นั่นเองค่ะ ส่วนงวดนี้วิ่งรูด 8 กับ 9 บนล่าง ชุด 3 ตัวบน 984 895 ชุด 2 ตัวบนล่างมี 84 94 85 95 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่ค่ะ 84 94 85 95 ก็แสดงว่าตรงกับของแม่ลิ้วนะคะ อยู่ในชุดวินมีอยู่เนาะ 84 94 85 95 นะคะ โอเค ตามนี้เลยค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ อ่ะ ได้แล้ว ไปปิดคลิปด้วยของตาปากน้ำโพกันนะคะ สำหรับของตาปากน้ำโพวันนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่างมา 9 กับ 2 จับคู่ชุด 3 ตัวบน 941 ชุด 2 ตัวบนล่าง 94 91 41 95 25 98 28 ค่ะ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งรูดมาที่ 6 บน แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ งวดนี้ตาให้วิ่งรูด 9 กับ 2 บนล่าง ชุด 3 ตัวบน 941 ชุด 2 ตัวบนล่างมี 94 91 41 95 25 98 28 นะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ครบจบทุกสำนักเด้อค่ะ วันนี้ขอให้โชคดีกันทุกท่านทุกคนเด้อ รวยๆ กันยกช่องค่ะ ระหว่างฮานอยและลาวพัฒนาวันนี้เนาะ แม่เพ็ญขอให้ทุกคนโชคหมาน หยิบจับคู่ใดของอาจารย์ใดไปซื้อก็ขอให้ปังกันทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้แม่เพ็ญก็ขอถูกนำแน่เด้อจ้าเนาะ จะซื้อนำของอาจารย์ใดฮู้แหละ เบิ่งก่อนค่ะ อยู่ที่ดวงเด้ เลือกซื้อเอาเด้ค่ะ FC แม่เพ็ญก็ได้ แต่ว่าวิ่งรูดมื้อนี้เด่น 4 หลายกว่าเพื่อนเนาะค่ะ เด่น 4 หลายกว่าเพื่อนนะคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ